ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเดินขึ้นบนเวทีนะครับ อ้าว นะครับ นั่งขยับห่างกันออกไปอีก ขยับออกไปครับผม มือแต่ไหลครับ นิ่งนั่ง
วัดหนองโน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ท่านกับบรรยายพิเศษแผ่นที่สองครับท่านครับเปิดไปอีกแผ่นหนึ่งครับ เขาบอกว่าจำดีกว่าจดจำไม่หมดจดเอาไว้จำ บางครั้งท่านอาจจะไม่นั่งตัวอันนั้นแล้วแต่ท่านนะครับท่านก็ ไม่รู้ถามเอา ชื่ออะไร รองผู้อำนวยการฝ่าย ชื่ออะไรไม่บอกนะครับว่าท่านมีท่านรองแขนครับมีท่านรองมานพมีท่านรองดุษณะท่านรองสุวัฒนาอันนี้ไม่ได้บอกนะครับ กินก็ยังกาแฟแสดงว่าของเสาวัน เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ โอเค ลองกราบดูสิครับสัก3 ครั้งครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลองดูครับว่าท่านถนัดหรือเปล่าครับเหม็นครับเอาจริงนี่แหละความรู้สึกครูเวลาที่อยู่ในห้องให้นักเรียนถอดรองเท้าเข้าไปสุดยอดครับ น้องนักเรียนครับกราบ กราบ กราบ ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ
การเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำหวังให้นักเรียนนักศึกษาสามารถปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. รู้จักรับผิดชอบจากบุคลากรทุกท่านเป็นอย่างดี ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาอย่างสูงณโอกาสนี้ สถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ณ บัดนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน จากคำกล่าวรายงานทำให้ทราบว่าโครงการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างยั่งยืน ดิฉันขอขอบคุณคณะทำงานชีพกาฬสินธุ์และผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นเกียรติในการเปิดโครงการในครั้งนี้ ใจนะคะ สิ่งที่ครูอยากจะฝากนักศึกษาในวันนี้ ก็คือ รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ ต่อตนเองและผู้อื่น เอาแค่นี้ก่อน นักศึกษาเข้าร่วมโครงการ มีหน้าที่ฟัง ถ้า ตัวเองเป็นผู้พูด แล้วไม่มีคนฟัง ตัวเองจะรู้สึกยังไง ให้นึกถึงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ณตรงนี้ต่อหน้าทำด้วยความตั้งใจ นะคะอันนี้คือหน้าที่ณต่อหน้านะ หน้าที่ของตัวเองหลักๆก็คือ เป็นนักเรียนนักศึกษา มีหน้าที่เรียนก็ตั้งใจเรียนแหพิมพ์พิสัย รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ในการตอบโจทย์ของคุณครูบดี ด้วยรักนักศึกษาอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดีครับ จะทดลอง แนวคิดกับพวกเรานะครับเรื่อง รู้หน้าที่รู้
ไปไปที่เดี๋ยวไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิเอาไปทางซ้ายทางซ้ายสะบัดหน้าไปทางซ้ายด้วย กลิ่นนี้ที่คุ้นเคย สูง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  ข้างหลังข้างหลังนิดนึงเอ็นไปข้างหลังนิดนึงมันต้องครบทั้งสี่ทิศครับ ดมของเพื่อนเอามาอีกรอบ1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้ยพอท่าน ต่อไปหลังจากตบแบบนี้แล้ว1 2 1 3 1 2แล้วก็ตบหลุยนะครับ
เอานะครับลูกในวันนี้เรามาใน อบรมเรื่องของคุณธรรมครูก็จะพูดเรื่องคุณธรรม ความสุขดีนะครับเป็นอาจารย์ก็ไม่มีความสุขนะครูว่าคำว่าครูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหมือนพระราชดำรัสในหลวงเนี่ยนะครับท่านจะเรียกคำว่าครูอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ขาวเสื้อขาวพวกนี้ อันนั้นจะมีความสุขปีหน้าค่อยว่ากัน นะครับอันนี้เราทำบริหารทรัพยากร นะครับ ไปดูเอาให้เต็มนะครับเอาแค่นี้แหละครั้งเดียวพอ นะครับมีเมียแล้วมีลูก2 คนเท่าพวกเรา นะครับลูกครูนี่ไม่ให้เรียนไหนเนื่องจากครูจบเทคนิคจบอาชีวะลูกก็ต้องเรียนเหมือนครู นะอันนี้ไม่ได้บังคับเขาชอบเอง นะครับเขาชอบเองนะไม่ได้บังคับว่าลูกต้องเรียนเหมือนพ่อนะแต่ด้วยความเป็น สิ่งที่เขาจับเกียงจับอะไรปุ๊บลูกชายก็ไปเล่นด้วยตอนเย็นๆ เขาก็ติดตามมาแล้วก็วันนี้เขาก็ มันไม่มีใครอยากเป็นต้องดึงเข้ามาคัด นะครับอะไรที่มีความสุขทำไปพวกเราก็เหมือนกันเพราะนั้นมาที่นี่แล้ว นะครับให้พวกเรามีความสุขนะครับหัวข้อ ทาง ฝ่ายพัฒจัดไม่ได้จัดหัวข้อให้มาพูดก็จะเน้นเรื่องคุณธรรม นะครับลูก มองให้บวกคิดให้บวกคิดให้เป็น นะครับคิดให้เป็น นะครับตอนนี้ร้อน ก็บอกว่าไม่ร้อนร้อนเจ็บไม่เจ็บมันเจ็บก็จะลืมไปเอง นะครับ100 กว่าปีนะครับทำไมคนเวียดนาม เห็นคนตะวันตกแล้วไม่ชอบ จะมีจีนใช่ไหมครับเวียดนามใต้จะมีกัมพูชาฝรั่งเศสเข้ามา
รองไม่อยากให้พวกเรามาเล่นฟุตซอลตรงนี้ อันนี้ทำความเข้าใจนะหนึ่งตอนเที่ยง ถ้าเป็นตอนบ่ายขอความร่วมมือว่าประมาณสักบ่าย 3:30 มีคณะคุณเจ้าหน้าที่อยู่นั้นอีกประมาณ30ท่านมีแผนกการโรงแรมมีแผนกผ้าอยู่ข้างบนวิชาพละศึกษาที่มีคุณครูเทพพัฒน์ควบคุมตรงนี้อันนั้นอยากได้ลูกศิษย์แต่ว่าขอความร่วมมือว่าอย่านั่งทานตรงนี้ เพราะอะไรถึงไม่ให้นั่งทานที่ตรงนี้เฉพาะคาบเช้า นะครับเพราะว่าถ้าพวกเรานั่งนี่พวกเราจะนั่งยาวเลย แล้วพวกเราก็จะเข้าชั้นเรียนสาย ทีนี้นั้นได้ตอนเที่ยงนะครับงานสื่อนะครับโดยคุณครูอุกฤษก็จะมาเปิดเพลงให้แล้วคาดว่าจะทำคือแข่งอะไรนะ ROV ยังไม่ได้ทำ ปีนี้จะทำ